สามก๊กตอนที่ 26 เป็นเรื่องเล่าย้อนหลังเมื่อครั้งที่ เล่าปี่พบจูกัดเหลียงครั้งที่สอง สรุปเนื้อหาคือ หลังจากเล่าปี่พลาดการพบตัวจูกัดเหลียง ขงเบ้ง ในครั้งแรกก็ยืนยันที่จะไปเยี่ยมเป็นครั้งที่สองโดยเดินทางไปพร้อมกวนอูและเตียวหุยเช่นเคยเมื่อถึงบ้านพบเพียงชาวบ้านและได้ทราบว่าจูกัดเหลียงออกไปเที่ยวหาความรู้ยังที่อื่นอีกครั้งหนึ่ง แม้จะผิดหวังแต่เล่าปี่ก็ไม่ได้ท้อถอยและยิ่งมั่นใจว่าคนผู้นี้ต้องเป็นผู้มีปัญญาลึกซึ้งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการฟื้นฟูราชสำนักฮั่น เหตุการณ์สำคัญ เล่าปี่ไปหาจูกัดเหลียงครั้งที่สองแต่ไม่พบอีก กวนอูและเตียวหุยเริ่มรู้สึกระอาไม่เข้าใจว่าทำไมเล่าปี่ต้องให้ความสำคัญกับชายคนนี้มากนัก เล่าปี่ยืนหยัดในความเชื่อว่าผู้มีสติปัญญายิ่งใหญ่ย่อมไม่หาได้ง่าย ประเด็นสำคัญ ความมุ่งมั่นของเล่าปี่ที่ต้องการผู้มีปัญญาช่วยบ้านเมือง การปูพื้นทางอารมณ์ก่อนเข้าสู่ครั้งที่สามซึ่งจะเป็นจุดพลิกสำคัญของเรื่อง แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของตัวละครระหว่างเล่าปี่มองการไกลกับกวนอูเตียวหุยมองผลลัพธ์ตรงหน้า